อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ็ม จี นะคะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเบนซ์รุ่นที่น่าใช้มากที่สุดเลยค่ะ นอกจากภายนอกเนี่ยจะสวยหรูหราอลังการด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Sport Package รอบคันแบบเท่ๆ ด้านบนยังมีหลังคาแก้ว Panoramic Roof นะคะ เรียกว่าชมวิวกันแบบฟินๆ ไปเลย ส่วนภายในเหรอคะ โอ้โหว้าวว้าวยานอวกาศหรูหรากว่านี้มีอีกไหมกับไฟภายในที่เปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ สีและหน้าจอที่ใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว ยาวไปถึง สอง หน้าจอเลยค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเนี่ยทำให้ขับง่ายมากๆนะคะ เรียกได้ว่ารถเนี่ยไม่ต้องมีรอยขีดข่วนกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังต่อเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto รถก็ยังต่อเน็ต ตรงเนี้ยใช้เหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งได้เลย เครื่องเสียง Burmester เพราะพริ้งกิงกล่องแก้วอลังการ โอ้โห วิวจากข้างในเนี่ยสวยมากๆนะคะ แถมเบาะหลังยังพับได้ใส่ของได้ยาวๆไปอีก เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล